もしもし、Mirai Mirai です。
สวัสดีค่ะ เกณเน่ Mirai Mirai สีชมพูค่ะ
ชื่ออลิส มิไลมิไลสีดำค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทรายมิไลมิไลสีน้ำเงินค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรสีส้ม Mirai Mirai ค่ะ
สวัสดีค่ะ คิดมิไลมิไลสีม่วงค่ะ
สวัสดีค่ะ มิกกี้ Mirai Mirai สีแดงค่ะ เย้
สวัสดีค่ะการ์ตูน Mirai Mirai สีเหลืองค่ะ
สวัสดีค่ะ ลิสา Mirai Mirai สีขาวค่ะ
สวัสดีค่ะ พิกเซล Mirai Mirai สีเขียวค่ะ ก็ความรู้สึกตอนก่อนออดิชั่นนะคะ ก็สนใจค่ายนี้ค่ะ เพราะว่าเห็นมีโปรเจกต์ใหม่ใช่ไหมที่เป็นแบบว่าไอดอลจากโลกอนาคตก็รู้สึกว่าอ้อน่าสนใจ แล้วก็ได้ยินมาว่าจะเป็น feel แบบ อี ดี เอ็ม หน่อยก็รู้สึกว่า เอ้ยไอดอลสไตล์นี้ในไทยยังไม่มีนะ
มันก็ตื่นเต้นหน่อยๆ แต่ว่าก็พยายามแบบว่ามีความตื่นเต้นนั้น แต่ว่าก็จะกลายเป็นคนแบบว่าเหมือนพูดเร็วอะพูดเร็วมากตอนออดิชั่นจนพี่เขาบอกว่าให้ใจเย็นๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ตอนออดิชั่นก็ค่อนข้าง ตื่นเต้นนิดหน่อย เพราะว่าเพิ่งเคยมา ออดิชั่นแบบมันเป็นครั้งที่แบบว่าน้อยครั้งอะแล้วเราก็แบบเขาบอกให้เอาแบบความสามารถพิเศษมาโชว์ได้ไงไอเราก็แบบอ่ะไหนๆเราก็เล่นดนตรีได้แล้วก็แบกเครื่องเรามาเลยแล้วเครื่องเรามันใหญ่มากนึกออกปะแล้วพอมาถึงมันก็แบบอ้าวเขาเขามากันแบบ <laughs> มามากันโล่งอะแล้วเราแบกกันเครื่องใหญ่ๆมาเขาก็ตกใจแบบเว้ยแล้วก็จริงๆอะคือเพราะว่าความสามารถพิเศษหนูบอกว่าหนูดูดวงได้ใช่ไหมจริงๆวันนั้นหนูพกไพ่เข้าไปด้วยนะเผื่อเขาถาม
ช่วงออดิชั่นหนูจำได้เลยค่ะว่าตอนนั้นอะหนูส่งมาเพราะหนูคิดว่า เอ้ยค่ายนี้แบบน่าสนใจมากเลยทั้งแบบพวก production หรือว่าแบบพวกสินค้าแล้วก็เด็กในค่ายดูแบบมีความเป็นญี่ปุ่นมากๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าหนูติดอยู่ข้อหนึ่งเพราะว่าเขาเขียนไว้ว่าถ้ามีความสามารถด้านการร้องเพลงหรือด้านภาษาจะพิจารณาเป็นพิเศษและหนูแบบเอาละฉันว่าฉันไม่ถนัดเรื่องการร้องเพลงเลยสักอย่างหนึ่งแต่แบบเห็นว่ามันมีโอกาสเข้ามาแล้วแล้วก็รู้สึกลังเลกับการเป็นไอดอลมาแบบนานมากๆเลย คิดว่าถ้าสมมติว่ามันเลยอายุนี้ไปแล้วมันมันไม่สามารถกลับมาทำสิ่งนี้ได้แล้วก็เลยอ่ะเราลองดูสักตั้งนึง
ตอนออดิชั่นหนูก็ส่งออนไลน์ไปใช่ไหม เพราะว่ามีเพื่อนแนะนำมา พอก่อนวันที่จะไปถึง onsite ที่จะต้องออดิชั่นอีกรอบนึง เพื่อที่จะได้ผ่านเข้ามาเป็น trainee เป็นวงมิไลอะไรก็ตามแต่ หนูกำลังซ้อมเต้นกับเพื่อนอยู่ แล้วก็มีโทรศัพท์เบอร์แปลกโทรเข้ามา แล้วหนูก็แบบ เอ้ยขนส่งหรือเปล่า แต่ว่าตอนนั้นก็พักพอดีไง เพื่อนก็เลยบอกเออไปไปรับโทรศัพท์เถอะแล้วก็รับ แล้วก็แล้วพี่เขาก็พูดมาว่าเออ location ใน Gmail อ่ะมันไม่ถูกนะ ต้องใช้ location จาก Gmail อันที่สอง แล้วหนูก็แบบไปไหน เขาก็บอกว่าออดิชั่นครับ จากที่ไหนคะ Catsolute ครับออดิชั่นเมื่อไหร่คะ พรุ่งนี้ครับ หนูก็อ๋อเราผ่านแล้วเดี๋ยวไปรอบสองด้วยนะแล้วอันที่สองอ่ะก็คือเป็นลิงก์สถานที่ใช่ไหมสรุปก็คือเกือบไม่ได้มาเป็นมิไลเพราะว่าไม่อ่าน Gmail
ก็ก็ตื่นเต้นหนูว่าทุกคนก็คงตื่นเต้นแหละแบบมาออดิชั่นเพราะว่าแบบหมายถึงเราเตรียมใจมาพร้อมแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าคงไม่ตื่นเต้นแต่พอมาจริงๆแล้วแบบเสียงสั่นมากเลยแบบว่าเต้นก็แบบผิดผิดถูกถูกอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าแบบพี่เขาพูดกับหนูว่าเออชอบนะหนูเลยรู้สึกว่าเฮ้ยชอบนะแปลว่าเราทำออกมาได้ดีใช่ไหมเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูทำออกมาได้ไม่ดีขนาดนั้น
ตื่นเต้นมากไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยค่ะแล้วก็การการมาออดิชั่นที่ค่ายเนี้ยเป็นเป็นเป็นอะไรแบบครั้งแรกทุกอย่างเลยอะตื่นเต้นสุดๆ
ตอนที่ส่งรอบออนไลน์ไป แล้วเขาก็โทรมาบอกว่า อย่าลืมมารอบแบบผ่านนะครับอะไรอย่างนี้ ก็ว้าวผ่านด้วยเหรอเนี่ยไม่คิดว่าจะผ่าน แล้วพอได้อยู่หน้ากรรมการก็รู้สึกว่าอืมต้องทำอะไรก่อนนะ ก็เลยจำได้ว่าเต้นก่อนแล้วค่อยร้องเพลง แล้วพอเต้นเสร็จปุ๊บร้องเพลงแต่เต้นเต้นเต้นไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ แต่พอร้องเพลงเนี้ยกรรมการพูดว่าอืมมีเพลงอื่นที่มั่นใจกว่านี้ไหมครับ ก็เริ่มคิดละ อืม ไม่น่าจะได้ละ
จริงๆอ่ะหนูคิดอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์แหละ เรื่องเออจะตอบแบบไหนส่งไปดี คือตอนแรกอ่ะทำ research ด้วย คือคำถามแรกที่เขาส่งมามันจะเป็นแบบว่า เออ แนวทางตอนนี้ของไอดอลไทยมันเป็นยังไง คือหนูไป research มาเลยนะ แล้วก็แบบว่า เออ นั่ง list ไว้
ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ความรู้สึกหลังจากรู้ว่าติดออดิชั่นแล้วนะคะ ก็บอกเลยว่ารอลุ้นมากเพราะว่า refresh แบบตั้งแต่เหมือนพอสมมติว่าประกาศวันที่เก้าหรือเปล่าจำไม่ได้ แต่ว่าสมมติประกาศวันนี้เกต refresh ตั้งแต่แบบก่อนหน้านั้นแบบสี่ห้าวันอะเกตนั่ง refresh Gmail ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอ๋อมันจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของเรานะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบคาดหวังพอตัวเลย
วันที่ติดเป็นวันที่พี่เขาโทรมาย้ำว่าให้หนูอ่านเมล แล้วหนูเพิ่งตื่น หนูก็แบบนอนบนเตียงเขาบอก เอ้ย มาออดิชั่นนะ ไม่งั้นพี่ ไม่งั้นพี่จะนู่นนั่นนี่นะ หนูอ๋อก็ตื่นเต้นนิดนึงว่าแบบอ๋อติดจริงๆแล้วสินะ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปอ่านเมลค่ะ ก็ตื่นเต้นดีที่ไม่ได้อ่านเมล เกือบไม่ได้เกือบไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะผ่านนะ เพราะว่าวันนั้นก็แบบก็ก็หลุดเยอะอยู่ มันก็ตื่นเต้นเนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บวกกับว่าจากที่เห็นวันนั้นอะแบบวันนั้นแต่งตัวแบบเกาหลีเกาใจมากเลย เราก็คิดว่าไม่น่าจะผ่านหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เขาโทรมาก็ก็ดีใจอยู่กำลังจะแบบหยิบน้ำอะเปิดประตูหยิบน้ำเงี้ย แล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาแล้วหนูก็กริ๊งสวัสดีค่ะ เอ่อน้องผ่านออดิชั่นนะคะอ่ะปิด เหรอคะอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มมุมปากแต่ว่าในใจคือ เงี้ย อืมแค่รู้สึกว่าแบบว้าวมีเวลาเตรียมตัวตั้งหนึ่งวันได้เท่านี้ก็เก่งเลยเก่งเหลือเกิน <laughs> เพราะว่าคือคือรู้ประมาณช่วงบ่ายๆแล้วก็วันต่อไปก็มาออดิชั่นเลย
เออถ้าพูดว่าชอบอ่ะพี่จะไม่รับหนูได้ไงหนูก็คิดงี้ หนูคิดว่าหนูติดแน่นอน
ตั้งแต่ที่คิดจะส่งใบสมัครแล้วอะมันไม่ได้คิดเลยว่าจะติดหรือไม่ติดมันคิดแต่ว่าติดแล้วจะยังไงต่อ
เฮ้ยเฮ้ยดูแบบดูแบบเฮ้ยหลงตัวเองจังเลยอะ
ก็ความรู้สึกตอนที่ได้มาเจอเพื่อนๆมิไลครั้งแรกนะคะ ก็แบบแรกเลยจริงๆนะ รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้มันใครมันแบบคือปกติอาจจะคิดไว้อยู่แล้วว่าไอดอลน่าจะแบบสไตล์ประมาณนี้ type แบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งแรกที่เจออะแอบช็อกนิดหน่อยเพราะว่าแต่ละคนอะมันไม่ได้น่ารักขนาดนั้นนะคือแบบแต่ละคนมันไป way แปลกมากกว่าตอนนั้นอะ
คืออย่างแรกอะหนูรู้จักกับอีกสอง member มาก่อนหน้านี้ น้องทรายกับพี่แพรมาก่อนหน้านี้ก็เลยแบบว่ามาถึงปุ๊บมันก็อาจจะไม่ได้เกรงเท่าแบบคนอื่นๆที่มาเจอกันครั้งแรก คนที่เห็นแล้วมันสะดุดตาก็คือพี่เกรซเพราะว่าพี่เกรซเขาดูมีออร่าความเป็นแบบไอดอลมาตั้งแต่วันแรกที่เห็นเลยอะไรเงี้ย
คนนี้สะดุดตาเหรอคะ ถ้าแบบแรกเลยที่สะดุดตาคือพิกเซล รู้สึกแบบโห คนนี้ตรง type เลยแบบผมดำตัวเล็กดูแบบเป็นขาลุยเนี่ยแบบสเปคเลยแบบรู้สึกอืมชอบคนนี้ชื่ออะไรหรอ แล้วแบบพิกเซลเป็นคนแรกด้วยที่เข้ามาในห้องเอ่อคนที่ชอบเหรอคะรู้สึกว่าชอบการ์ตูนด้วยคนหนึ่งเพราะรู้สึกว่าเป็นคนที่หน้าเก๋ดีแล้วแบบดูเป็น character แบบรู้สึกวันนั้นอะการ์ตูนดูเป็นญี่ปุ่นจ๋าๆที่สุดแล้วแล้วเป็นคนชอบแบบแนวนั้น แล้วส่วนตัวรู้สึกว่าการ์ตูนแต่งตัวเป็น feel เหมือนคนญี่ปุ่นจริงๆอะก็เลยชอบ
คนที่น่าจดจำในวันแรก จริงๆอ่ะมองคริสไว้เพราะว่ารู้สึกคนนี้เป็นเป็น type ประมาณที่คิดว่าที่จะเจออยู่แล้วแบบสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าคริสแบบสวยมากรู้สึกแบบแอบไปมองคริสบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่เข้ามาคือแบบหน้าเหมือนยายใหม่มากหนูก็แบบมองเฮ้ยน้องคนนี้มันหน้าเหมือนยายใหม่จังอะไรเงี้ย
ตรงสเต็กเราอะนึกออกเราเราชอบผู้หญิงประมาณนั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยพอเราแบบเราเข้ามาแบบเฮ้ยคนนี้สวยคนนี้สวยแต่ว่าเขาเขายังไม่คุยกับเราเขาแบบเงียบๆเขานั่ง eat หมูกรอบอยู่คนเดียวกับน้องมิสามั้งถ้าจำไม่ผิดเขาก็นั่ง eat แล้วก็คุยกันอยู่สองคนแล้วเราก็แล้วก็แอบมองกันแล้วแบบเอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
คือที่ พี่ๆเขาบอกว่าสะดุดตากับหนูเพราะว่าเวลาหนูคุยอ่ะหนูจะพยายามตั้งใจฟังแล้วพอเวลาหนูตั้งใจฟังอ่ะหนูก็จะจ้องหน้าเขาแบบเนี้ยแล้วพี่เขาบอกว่ารู้สึกว่าแบบมันมีมวลอะไรบางอย่างประมาณนั้น
แล้วก็เพื่อนๆคนอื่นก็น่ารักมากแบบ มากหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะเข้ากับทุกคนได้ดีขนาดนี้ อ่ะดีใจที่ได้รู้จักมิไลทุกคน
เห็นมิกกี้คนแรกเลย วันนั้นมาที่เนี่ยมาเจอกันอ่ะมาโดยการใช้รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที แล้วมันมีคนนึงอ่ะสวยมากเตะตาผู้หญิงในชุดเดรสสีขาวคือเราเราก็มองมองเขาแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับคิดว่าคนนี้จะแบบได้มาเจอกันที่นี่อ่ะแต่แบบเออคนนี้สวยจังเลยอ่ะแล้วปรากฏว่าระหว่างทางที่กำลังมาที่เนี่ยเรายังเดินตามเขาอยู่ตลอดอ่ะคือมันมันจะบังเอิญเกินไปแล้วที่แบบว่าเราไปทางเดียวกันนะ จนสุดท้ายได้มาเจอกันที่นี่จริงๆด้วยคุณ อืม
สะดุดตามิกกี้เคยพูดกับมิกกี้ด้วยเพราะว่ามิกกี้เอาจริงๆคือพูดมากอะพูดมากแบบมากๆอะก็เลยลึกมองว่าแบบทำไมคนนี้มันพูดมากจังวะเออเอ๊ะพูดเก่งจังเลยอย่างงี้ก็อืมจนทุกวันนี้มิกกี้ยังพูดเก่งอยู่เหมือนเดิม <laughs> ก็เป็นสีสัน
จริงๆ หนูเจอพี่แพรก่อนเออพี่แพรแบบเออเขาเข้ามาคุยกับเราอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไปนั่งข้างบนกัน คือตอนนั้นอะหนูออกไปคนแรกๆไง ยังไม่ค่อยมีใครมา เสร็จแล้ว เออหลังจากนั้นอะแป๊บหนึ่งเพื่อนๆก็เริ่มทยอยกันเข้ามาอะไรอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปพูดอะไรยังไงดีคือ ก็เลยกลายเป็นนั่งเงียบซะส่วนใหญ่ คือวันนั้นหนูแบบ introvert จัดๆแบบไม่คุยกับใครแค่แบบเหมือนนั่งเฉยๆอะไรอย่างนี้ แต่ก็แบบเออมีพี่แพรเข้ามาชวนคุย แล้วก็ได้เจอคนเยอะอยู่ ส่วนคนที่สะดุดตาน่าจะเป็นพี่เกส หนูรู้สึกว่าแบบทำไมเหมือนหนูเคยเห็นหน้าพี่เกสมาก่อน แบบเขาดูแบบมีออร่าความเป็นไอดอลแบบออร่าแบบว่าเออคนเนี้ย type แบบเนี้ยมันจะต้องเป็นไอดอลแน่ๆเลย ซึ่งก็จริงค่ะพี่เกสเป็น <laughs> ไอดอล
ก็เรื่องของการฝึกซ้อมนะคะ ก็รู้สึกว่าที่นี่จะให้เรียนให้ความสำคัญกับการเรียนร้องเพลง แล้วก็ช่วงแรกก็จะมีการเรียน basic เต้นประมาณนี้ ก็รู้สึกว่าเรื่อง basic เต้นก็สนุกดี รู้สึกว่าอ้อก็ได้มาเห็นว่าเพื่อนๆเป็นยังไง แล้วก็ร้องเรียนร้องเพลงก็สนุกดี ปกติไม่ได้แบบร้องเพลงญี่ปุ่นด้วย ก็จะร้องแต่เพลงไทยหรือไม่ก็แบบสากลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่จะมาร้องเพลงญี่ปุ่น ก็จะยากหน่อยในเรื่องของเรื่องภาษา เรื่องวิธีการร้องจำเนื้ออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้สนุกดี มันมันได้ทั้งเรื่องการเต้นแล้วก็การร้องเลย แล้วก็เอาไปโชว์ได้ด้วย
เอาจริงๆช่วงช่วงวันแรกๆอ่ะค่อนข้างที่จะแบบเงียบๆกันเพราะมันเหมือนยังไม่ค่อยคุ้นกันมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าระยะเวลาที่ดูแบบทุกคนเริ่มเริ่มคุยกันเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กันก็คือประมาณแบบวันที่สามวันที่สี่อ่ะเริ่มเริ่มมาละเริ่มสนุกอะไรเงี้ยแล้วก็รู้เลยว่าทุกคนแบบปั่น
วันแรกรู้สึกว่าจะได้เพลง cover เพลงแรกมาให้ฟังเลยค่ะว่าเออวงเราจะมีเพลงแนวนี้เป็นสไตล์ อี ดี เอ็ม อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะช่วงแรกก็จะเป็นแบบซ้อมเพลง cover เป็นหลักแล้วก็เรียนพวก basic เต้น basic ร้องเงี้ยค่ะแบบเพื่อให้เราปรับ skill ให้มันพอๆกันก่อน
มันก็จะเริ่มเป็น routine ว่าเออเนี่ย week นี้วันนี้วันนี้เราต้องมาซ้อม เราต้องมาเรียนร้องเพลง เราต้องมาเรียนเต้นนะอะไรอย่างนี้ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็จะมีพื้นฐานที่ต่างกัน และอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่านี่เป็นคนที่เต้นไม่เป็น เจอคลาสเรียนเต้นเข้าไปครั้งแรกก็ เรียกได้ว่าดุเดือด <laughs> แต่ว่าสุดท้ายผลงานที่ออกมา มันก็สุดยอดใช่ไหม
จริงๆก่อนหน้านี้คืออย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่าตัวเองร้องออกมาเป็นยังไง แต่ว่าหนูเป็นคนที่ชอบฟังเพลงนะ แต่ว่าแบบ sense ด้านดนตรีหนูมันไม่น่าจะมีเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายมาก การเต้นเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจเราทำได้ เสร็จแล้วแบบพอไปจริงๆเราเต้นแข็งไปหน่อยเฮ้อะไรอย่างนี้
Chapter eight one ready to be feeling singing infinite ให้เป็นอัลตาดรีม
ก็ขึ้น stage เอครั้งแรกในนามวง Mirai Mirai Idol แบบเต็มตัว ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นที่แบบได้กลับมาเห็นทุกคนอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีคนที่คุ้นหน้าบ้าง หรือว่าอาจจะแบบรู้จักกันใหม่นี่ก็ยินดีที่รู้จักกับทุกคนจริงๆ แล้วก็ เจ เอ็กซ์ ก็เป็นงานที่อยากขึ้นมานานมากในฐานะไอดอลด้วย
สนุกมากแล้วก็โซฮอตสุดๆหน้าม้าเปียกกันทุกคนเลย แล้วก็คนที่เชียร์อยู่ข้างหน้าเราเห็นนะว่าแบบเต็มที่มากแต่ว่าชุ่มฉ่ำแฟนคลับข้างล่างก็คือให้กำลังใจกันล้นหลามพอหันไปเห็นก็ เหงื่อก็เหงื่อว่ะไม่เป็นไร เออ แล้วก็แบบ ไปต่อไปต่อ
แต่ว่าพอขึ้นไปปุ๊บอะแล้วมันเจอแบบว่าเออคนที่มาเชียร์แบบพวกเราอะไรเงี้ยเขาแบบ enjoy มากเราก็แบบ enjoy ตามดิรออะไรอะไรอย่างงี้
มีคนนึงเข้ามาหาหนูแล้วก็ร้องไห้ใส่หนูเพราะว่าเขาดีใจที่ได้เจอหนูหนูเลยรู้สึกว่าแบบ หนูภูมิใจมากกับการที่ครั้งหนึ่งหนูได้เป็นไอดอลแล้ว มีคนดีใจมากๆอะถึงขนาดร้องไห้ให้หนูอะหนูก็ไม่คิดว่ามันจะมีโอกาสนี้อีกหรือเปล่า
ตื่นเต้นมาก แต่พอออกไปเจอทุกคนแล้วรู้สึกว่า happy มาก เป็นแบบว่า moment ที่จะจดจำไปตลอด แล้วก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ รอติดตาม
ก็ก็ถ้าถ้าคลิปนี้ออกไปนะ ก็กว่าจะออกไปก็ ก็ก็คงปล่อยเพลงแล้วใช่ไหมก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะกับเพลง
นะอีกสักพักอ่า
Octa แล้วก็มีซิงเกิลที่สองด้วย อย่าลืมไปฟังในสตรีมมิ่งไปปั่นวิว เอ็ม วี กันด้วยนะเข้าใจไหม
อยากขอบคุณทุกคนเลยที่แบบว่ามาร่วมให้กำลังใจแล้วก็เชียร์พวกเรานะคะ หวังว่าจะติดตามพวกเราไปอีกนานๆเลยนะ เราจะเก่งขึ้น เราจะเก่งขึ้นเพื่อคุณ
พวกเราพยายามกันหนักมาก อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ ถึงแบบ stage แรกอาจจะยังไม่สมบูรณ์แต่พวกเราจะโตไปด้วยกันแน่นอน อย่าลืมติดตามพวกเรานะ
เออ
ร้องเพลงให้ถูกคีย์ <laughs> แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่า challenge ตัวเองแล้วกดดันตัวเองมากๆอย่างแรกเลยคือตอนเข้าห้องอัดครั้งแรกผิดหวังกับตัวเองนิดนึงว่าทำไมถึง ก้าวข้ามแบบสิ่งที่ตัวเองแบบกลัวไม่ได้สักทีนึง ไม่รู้อะทุกอย่างมันกดไปหมดแบบเหมือนแบกอะไรไว้อยู่ก็ไม่รู้แบบ ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่แบบมันจะแบบดีหรือเปล่าในอนาคตสิ่งที่ทำอยู่มันจะแบบไปในทางไหนอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็ท้อนิดนึง
เรื่อง ความสามารถหนูคิดว่าหนูไม่เก่งไม่เก่งเต้นเลย จริงๆหนูแบบเต้นมาตั้งแต่แบบเด็กมากๆจนแบบว่าขึ้นมามอต้นก็เหมือนแบบมาเต้นจริงจังอะไรอย่างนี้แต่หนูก็รู้สึกว่าหนูเป็นคนที่ เต้นไม่เก่งเลยจัดระเบียบร่างกายได้แย่มากๆ
สำหรับหนูนะสิ่งที่เป็นอุปสรรคอย่างแรกเลยคือหนูไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลยแล้วหนูก็ไม่ได้เป็นคนเสพอะไรที่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นถึงบางทีดูอนิเมะหนูก็ดูภาคไทยอ่ะหนูก็ไม่ได้แบบซึมซับภาษาญี่ปุ่นขึ้นมาเข้ามาเท่าไหร่แล้วก็เวลาที่ร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นอะสำเนียงบางทีหนูเพี้ยนอะไรแบบเนี้ยแล้วหนูก็ต้องมานั่งแก้ในห้องอัดซึ่งบางทีหนูก็ ผวนคำพี่ๆเขาก็หลุดคำ
รู้สึกกดดันมากๆค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองส่วนตัวนะรู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่ได้เต้นแย่ขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้เต้นดี เป็นคนที่ไม่ถนัดร้องเพลงอะแต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองร้องเพลงแย่ขนาดนั้น แต่พอเราเอาตัวเองไปเทียบกับเพื่อนๆคนอื่นๆเรารู้สึกว่ามาตรฐานวงนี้ทำไมสูงจังเลยอะเออบางอย่างทำไมเราถึงทำได้ไม่เท่าเพื่อน ผลงานบางอย่างเราอยากทำให้มันออกมาดีหรือ first impression ที่แบบพี่ๆเขาให้เอาเพลงมาร้องหรืออะไรเงี้ยทำไมมันถึงไม่ใกล้เคียงกับมาตรฐานของตัวเองเลยเพราะรู้สึกว่าตัวเองก็เป็นคนวางมาตรฐานเอาไว้ คือมันเป็นกลางๆค่อนสูง แต่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เทียบเท่ากับมาตรฐานที่ตัวเองวางไว้ด้วยซ้ำแล้วพอเราเอาตัวเองไปเทียบกับเพื่อนแบบทำไมเพื่อนคนนี้เก่งจังเลยหรือแบบบางคนเต้นไม่ถนัดแต่ก็ยังร้องเพลงได้ แล้วแบบเรารู้สึกว่าเรากลางๆไปหมด มันไม่ได้มีจุดไหนที่ดีเป็นพิเศษกว่าเพื่อนเขาก็เลยกดดันกับตรงนี้ด้วยค่ะ
เรื่องเต้นช่วงแรกๆหนูแบบนั่นแหละเป็นหนึ่งในเรื่องที่หนูเครียดจนเก็บไปร้องไห้เพราะว่าหนูไม่ทันเพื่อนเลยแบบเพื่อนๆในวงเก่งกันมากแต่ว่าสุดท้ายทุกคนก็ช่วยๆกันแบบว่า สอนกันไปเรื่อยๆอย่างใจเย็นอะไรเงี้ย
เอาจริงๆก็มีหลายอย่างมีทั้งมีทั้งเรื่องเต้นมีทั้งเรื่องร้องแหละปนๆกันไปแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเต้นอะเรื่องเต้นคือหนูแบบก็ค่อนข้างผ่านการเต้นมาน้อยเออเราก็เครียดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยในช่วงแรกๆเพราะเรารู้สึกว่าแบบอุ้ยจะตามเพื่อนทันไหมนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเลิกซ้อมดึกอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็กลับบ้านไปซ้อมต่อถึงตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้มันแบบตามคนอื่นทันอะ
จริงช่วงแรกๆอ่ะหนูช็อกก็อย่างที่แบบรู้ๆจริงๆหนูก็แบบถึงจะแบบดูเก่งแต่จริงๆหนูเข้าสังคมไม่ได้เก่งขนาดนั้นพอแบบหนูต้องมาเริ่มอะไรที่มันใหม่มากๆกลายเป็นว่าหนูเองก็ ช็อกอยู่พอสมควร ก็เลยมีแบบป่วย ป่วยทั้งแบบทั้งกายทั้งใจอะไรเงี้ย แล้วก็แบบร้องไห้อยู่บ่อยมากว่าแบบหนูไม่อยากมาซ้อม เพราะว่าหนูว่าแบบรู้สึกว่าหนูจะเข้ากับเพื่อนไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าพอมันมีวันหนึ่งที่แบบมันทนไม่ไหวมากๆ แล้วเราก็แบบระเบิดทั้งหมดออกไปเล่าให้แบบคนในวงฟังใช่ไหม แล้วทุกคนก็แบบเข้าใจหนู แล้วก็แบบกอดหนูอะไรเงี้ย เอ้ยเดี๋ยวร้องไห้
เชื่อว่าหนูทำได้ทำได้ทำได้ชัวร์
จริงๆหนูไม่พร้อมนะ หนูรู้สึกว่าหนูยังเก่งไม่พอที่จะไปอยู่ในจุดที่เรียกตัวเองว่าศิลปินได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะหนูว่าคนที่จะเป็นศิลปินได้อะมีความสามารถพอสมควรซึ่งหนูรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงในระดับที่แบบหนูคาดหวังกับตัวเองอะไรอย่างนี้
อีกสองสัปดาห์จะเดบิวต์แล้ว ฮือมันเร็วมากเลยอะ <laughs> มันเหลือแค่สองสัปดาห์จริงๆหรอแบบว่ามันมันยังมีอะไรต้อง work อีกเยอะเลยนะทุกคนขอบอก แต่เราเชื่อว่าวันนั้นนะทุกอย่างจะต้องออกมาดีจนทุกคนไม่รู้เลยว่าเราทำทั้งหมดนี้ภายในเวลา ช่วงนี้ก็คืออะไรอะซ้อมทุกวันงานก็ต้องทำ <laughs> ตอนนี้ทุกคนก็กำลังพยายามไปด้วยกันอย่างหนักหน่วงค่ะ ซึ่งเราหวังว่าวันเดบิวต์อะทุกอย่างจะออกมาดีนะ มันต้องดีแหละ เราบอกแล้วว่าเราอะเชื่อว่ามันเป็นยังไงยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้น
อีกสองสัปดาห์จะกลายเป็นมิไร ก็ช่วงนี้มาซ้อมบ่อย ช่วงนี้รู้สึกว่ามาค่ายทุกวันเลย ได้เจอเพื่อนทุกวันเลย แต่ก็ happy นะแบบอยากให้ถึงวันนั้นแล้ว ก็พยายามที่จะนอนพักเยอะๆ กินข้าวเยอะๆ มาซ้อมให้เต็มที่ที่สุด เพื่อที่จะได้โชว์ให้ทุกคนได้เห็น เย้
ไม่ค่อยตื่นเต้นขนาดนั้น แต่จะติดกังวลมากกว่า จริงๆอะเป็นคนที่แบบขี้กังวลมากอะไรอย่างนี้ แต่ก็ที่เราซ้อมมาทั้งหมดอะเรารู้สึกว่ามันต้องออกมาดีแน่ๆ มันก็สร้างความมั่นใจให้ทั้งเราแล้วก็เพื่อนร่วมวงด้วย การที่เราซ้อมมาแบบหลายเดือนมาก ซึ่งแบบเราก็เห็นความพัฒนาแบบของกันและกันขึ้นมาแบบเยอะมากๆ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าตอนเดย์ไปแล้วอะหรือว่าตอนขึ้น stage ตอนเดย์อะมันต้องออกมาดีแน่ๆเลย เพราะว่าเราซ้อมมาหนักแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมั่นใจแล้วว่าสิ่งเนี้ยมันจะออกไปในแบบที่ดีได้ แล้วก็ถ้าถามว่าคาดหวังอะไรหลังจากเดย์ไปแล้วอ่ะแน่นอนว่าอยากให้มิไลเป็นอย่างนี้ตลอดไปอยู่กันเป็นก้อนๆแล้วก็รักกันไปแบบนี้ support กันเสมอ ถ้าในเรื่องของแฟนคลับก็อยากให้แฟนคลับที่อยู่กับเรามาตั้งแต่แรกๆมาดูความเขาเรียกว่าอะไรมาดูการเจริญเติบโตของสิ่งที่พวกพี่ตาม อยากให้เห็นการเจริญเติบโตของพวกเราว่าพวกเราอ่ะสามารถไปได้ไกลมากกว่านี้นะแล้วก็พี่เลือกตามไม่ผิดวงแล้ว อะไรประมาณนี้ อยู่กับพวกเราไปนานๆ
ฝากถึงเพื่อนๆละกันว่าคือไม่ไรรักกันมากอะดีใจมากคือแบบว่าถ้าแบบใครมีปัญหาอะไรก็อย่าลืมกลับมามองเพื่อนๆของเราทุกคนจะคอย support อยู่เสมอฝากถึงแฟนคลับทุกคนด้วยก็ขอบคุณมากๆที่แบบน่ารักมากๆแบบ น่ารักมากจริงๆอะแบบค่ายนี้แบบแฟนคลับดูแบบว่าช่วยกันมากๆอืมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆมากๆที่แบบว่าช่วยกันทำขนาดนี้ขอบคุณที่เหน็ดเหนื่อยคือแบบโอ๊ยมีแต่ความคำว่าขอบคุณจริงๆดีมากสู้ไปด้วยกัน go let's go
จริงๆก็อยากจะฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพค่ะ หลักๆเนี่ยก็คือดูแลสุขภาพแล้วก็กินข้าวเยอะมีความสุขมากๆมีรอยยิ้มเยอะๆแล้วก็ฝึกฝึกหนูพูดภาษาเยอะๆนะคะหนูแบบอยากพูดชัดสักทีใช่ แล้วก็มาหาหนูกันแล้วก็มาคอยติดตามผลงานของพวกเรา Mirai Mirai ไปแบบ เรื่อยๆไปจนสุดทางที่พวกเราจะสามารถทำได้เลยอะไรเงี้ย
จากที่พวกเราโชว์ไปหรือว่าเห็นพวกเราผ่านตามแบบโซเชียลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าทุกคนน่าจะแบบได้รับพลังบวกจากพวกเราหรือว่าได้กำลังใจจากพวกเราไปกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเราก็อยากให้ทุกคนอยู่กับพวกเราไปนานๆ
ขอฝากวงมิไลไว้ด้วยนะคะ คือพวกเราตั้งใจกันมากๆ พยายามฝึกซ้อมแล้วเท่าเท่าที่แต่ละคนจะสามารถทำได้ ไม่ได้ส่วนไหนก็จะกลับไปฝึกตัวเองมากขึ้น บางคนร้องไม่ได้ บางคนเต้นไม่ได้ ก็จะพยายามกลับไปพัฒนาในส่วนนั้นที่ตัวเองยังสามารถพัฒนาได้ไปเรื่อยๆ เหมือนจับจุดอ่อนตัวเองมาพัฒนา แล้วก็พัฒนาจุดแข็งของตัวเองไปเรื่อยๆ
ถ้ามิไลเปิดตัวแล้ว ก็ฝากเอ็นดูมิไลทั้งเก้าคนด้วยนะคะ มี member น่ารักน่ารักตั้งเก้าคน
หนูฝากติดตามทุกคนใน Mirai Mirai แล้วก็รักพวกหนูกันเยอะๆ เพราะว่าพวกหนูก็ พยายามกันมากๆที่จะให้มีวันนี้ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ขอฝาก Mirai Mirai ไว้ให้ทุกคน อยู่กับพวกเราไปนานๆ อยู่กับพวกเราไปจนถึงอนาคต รักพวกเราให้มากๆนะคะ พวกเรารักคุณ พวกเรารักกันด้วย <laughs> เอ็นดูพวกเราเยอะๆนะ เอ็นดูตูนด้วย ขอบคุณนะคะที่ที่มารู้จักกัน ขอบคุณที่ยังดูสิ่งนี้อยู่ และไม่ได้แบบว่าก้มหน้ากดมือถืออ่ะหรือว่า ไม่ได้ฟังกันเลยเหรอคะต่อยนะ ต่อยแบบนี้เลยนะ ก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะ การ์ตูน Mirai Mirai สีเหลืองค่ะ
ติดตาม Mirai Mirai ด้วยนะคะ นี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่ว่าพวกเราจะพัฒนาไปอีกเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้ติดตามกันแน่นอน เราจะมาวาดรูปในเฟรมผ้าใบนี้ให้มันสวยงามมากขึ้นเรื่อยๆ ไปด้วยกันครับ
ทุกคนน่าจะพูดเหมือนกันใช่ไหมฝาก Mirai Mirai ด้วยนะคะ ใช่ค่ะฝาก Mirai Mirai ด้วยนะคะก็พวกเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้อันนี้จะเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น Mirai มันสามารถไปได้ไกลกว่านี้ค่ะหนูเชื่ออย่างนั้น ฝากอะไรอีกดี อย่าลืมฝากตังค์ในธนาคารกันนะคะก็นั่นแหละค่ะฝาก Mirai ทั้งเก้าคนด้วยนะคะพวกหนูจะพยายามต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จะทำให้ทุกคนเห็นนั่นแหละ ประมาณนี้
แต่สุดท้ายการที่เจอเป้าหมายคือการเริ่มที่ไกลความจริง ฉันจะ ร้องเพลงไปตลอด เพื่อเป็นออตาดี